ข่าวแผ่นดินไหวเตือนภัยสึนามิกับคำทำนายนักเขียนการ์ตูนญี่ปุ่นชื่อดังเรียวทัตสึกินะครับ อันนี้บอกก่อนว่าฟังหูไว้หูแล้วกัน คือข่าวแผ่นดินไหวช่วงนี้มันมาถี่เหลือเกินนะครับ แล้วก็บอกว่ามีการไหวเนี่ยเป็นร้อยครั้ง จุดแรกที่จะพูดถึงก็คือบริเวณนอกชายฝั่งอันดามัน ตรงนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามีภูเขาไฟใต้น้ำเยอะเลย เป็นแนวเลย ซึ่งถ้ามันเกิดปะทุใต้น้ำเนี่ยสามารถก่อให้เกิดคลื่นสึนามิ แล้วประกอบกับสิ่งที่อาจารย์ธรได้เตือนแผ่นดินไหวก่อนหน้านี้ บอกว่าสูงกว่าตึกสามชั้นนะ จังหวัดที่มีความเสี่ยงก็คือกระบี่พังงาภูเก็ต และพื้นที่ชายฝั่งอันดามันทั้งหมดนะครับ ก็ต้องติดตามเตือนภัยแล้วก็ข่าวสารอย่างใกล้ชิด ส่วนอีกที่หนึ่งร่องลึกนันไก ซึ่งอยู่ตรงประเทศญี่ปุ่น ตรงนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าตอนนี้มีแผ่นดินไหวเตือนถี่ เก้าร้อย ครั้งเลยนะ และญี่ปุ่นเนี่ยก็ต้องปรับแผนรับมือ เพราะว่ากลัวจะเกิดคลื่นสึนามิเหมือนกัน ทีนี้มันเกี่ยวกับหนังสือของนักเขียนการ์ตูนชื่อดังของญี่ปุ่นเนี่ยเรียวทัตสึกิ คนนี้เขามีวีรกรรมการทำนายเนี่ยทายมาแล้วเนี่ยสิบห้าเรื่อง ถูกไปสิบสามเรื่องแล้วนะฮะ แต่ถูกแบบมีนัยยะนะ บอกไว้ตรงนี้ก่อน บางเรื่องก็ต้องจับแพะชนแกะ บางเรื่องก็ต้องจับนู่นจับนี่มาโยงกันเพื่อให้บอกว่าถูกอ่ะ แต่มันก็มีเรื่องที่ถูกเป๊ะๆอยู่เหมือนกัน character ของเขาเนี่ยก็คือเขาจะฝันไม่ใช่ฝันเปียกนะครับ ที่พอฝันเสร็จเขาก็จะตื่นมาเขียน ซึ่งส่วนใหญ่มันจะเป็นแนวแบบสยองขวัญแนวน่ากลัวแนวภัยพิบัติอะไรอย่างเงี้ย มันมีทั้งเรื่องโควิด ทั้งเรื่องแผ่นดินไหวที่โกเบเมื่อปี เก้าห้า การเสียชีวิตของเจ้าหญิงไดอาน่า แล้วก็เรื่องสึนามิแผ่นดินไหวรอบล่าสุดเนี่ยที่ชายฝั่งอันดามัน รวมถึงร่องน้ำลึกนันไกก็ถูกโยงไปว่ามันจะตรงกับคำทำนายเรื่องที่แปดในหนังสือของเรียวทัตสึกิหรือไม่ เออ คำทำนายเนี้ยเตือนภัยสึนามิขนาดใหญ่จะเกิดขึ้นวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ก็คือวันเสาร์นี้ เขาบอกว่าเป็นขนาดใหญ่ สาม เท่าของสึนามิปี สองพันสี่ แล้วก็เขียนนะว่าจะกระทบต่อญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์ ไต้หวัน อินโด และประเทศอื่นๆ ซึ่งเนี่ยแหละฮะ เขาก็เลยจับตามอง เพราะว่าช่วงนี้มันเกิดการเตือนภัยแผ่นดินไหวถี่ๆในท้องทะเลที่เกี่ยวข้องกับภูเขาไฟใต้ทะเลกันมากมายนะฮะ ก็เลยเป็นสิ่งที่ชาวเน็ตเอามาคอมเมนต์ เอามาพูดถึงกันอย่างกว้างขวาง และก็จับตานะครับว่าสถานการณ์เนี่ยมันจะตรงไปตามคำทำนายหรือไม่นะครับ ล่าสุดนะครับ อาจารย์เจตก็ออกมาเบรกนะครับ ข่าวที่ว่าจะเกิดสึนามิยักษ์ถล่มเนี่ยวันที่ ห้า กรกฎาคมเขาบอกเป็น fake news นะ ใครที่เอาข่าวนี้เนี่ยมาเขียนมาเล่ามาพูดในเชิงที่ว่าให้คนกลัวในเชิงที่ว่ามันเกิดขึ้นจริงแน่ๆ ผิดพรบคอมนะครับ ก็อ้างอิงจากเหตุผลทางวิทยาศาสตร์นะครับ เขาบอกว่าคลื่นเนี่ยจะสูงระดับ สองร้อย เมตรเนี่ยตามคำทำนายที่พูดกันแพร่หลายไม่มีทาง คือมันสูงได้สุดประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตร เพราะว่าการที่ไทยจะโดนคลื่นระดับนั้นเนี่ยประเทศอื่นเนี่ยต้องโดนก่อนแล้วกว่าจะมาถึงไทยเนี่ยคลื่นมันจะเบาแรงลงไปแล้วพูดง่ายๆว่าไทยไม่ใช่ประเทศแรกที่รับผลกระทบจากสึนามิแน่ๆเพราะประเทศรอบๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นไต้หวันฮ่องกงมาเก๊าฟิลิปปินส์อินโดสิงคโปร์มาเล
เรือโบ๊ทค้างคาวแบทและหนู คนนี่แมนแผนที่แมปแคปนี่ปู
ก็จะต้องโดนเหมือนกันการเกิดคลื่นสึนามิระดับทำลายล้างแบบปี สองพันสี่ เนี่ยมันจะต้องเกิดแผ่นดินไหวพร้อมกันทุกประเทศแล้วก็ต้องเกิดในทะเลเกิดในจุดที่มันสามารถทำให้ก่อตัวเป็นคลื่นได้พร้อมๆกันเพราะฉะนั้นมันไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้อารมณ์ประมาณว่าเหตุผลมันไม่ make sense อะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยห้ากรกฎาคมนี้จะไม่เกิดสึนามิแบบทำลายล้างหรือเกิดภัยพิบัติอะไรแน่นอนนะครับ